คุณมีหน้าที่อะไรใน ธุรกิจ ครอบครัว ONE Law Talk ในตอนนี้จะนำบทความที่ ได้เขียนลงในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ เรื่อง คุณมีหน้าที่อะไรในธุรกิจครอบครัว ยังอยู่ในหมวดความรู้เรื่องธุรกิจครอบครัวเป็นบทความ ที่เขียนเป็นประจำทุกเดือนบางเดือนก็มี 1-2 ตอนนะครับ สั้นๆอ่านเข้าใจประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับ บทความนี้โพสต์ลงในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2567 วันนี้ที่บันทึกเทปเนี่ยเดือนกันยายน 2567 นะครับ เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 นะครับ ก็ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ มีคนอ่านไปแล้วประมาณ 766 วิวนะครับ ก็คาดหวังว่าหลังจากที่นำ ONE Law Talk ที่เป็นการวิเคราะห์ แล้วก็ให้ฟังเนี่ยน่าจะ เข้าถึงง่ายกว่าการที่ไปนั่งอ่านนะครับ หลายท่านก็บอกว่าไม่ถนัดอ่านนะครับ ก็เลยอยากจะฟังนะอันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ หลายท่านที่สนใจที่จะsubscribe เข้ามาใน ONE Law Academy ซึ่ง ก็ตอนนี้ใกล้จะ 4,000 แล้วนะครับ ก็เราคงไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนเซเลบทั้งหลายนะ เพราะว่าให้ความรู้สำหรับคนเฉพาะ ทางเท่านั้น หรือว่าเฉพาะความเชี่ยวชาญ หรือเฉพาะ ที่ต้องการความรู้ในเรื่องของกฎหมายและภาษีแล้วก็ธุรกิจครอบครัวนะครับ ใน ONE Law Talk ตอนนี้คุณมีหน้าที่อะไรในธุรกิจครอบครัว อ่านประมาณ 4 นาทีนะมีไฮไลท์อย่างนี้ครับในบทความเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอบคุณตลาดหลักทรัพย์ที่ให้โอกาสในการนำความรู้นำประสบการณ์ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวเรื่องกฎหมายบ้างเรื่องภาษีบ้างที่มีธุรกิจครอบครัวเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับ นำมาวิเคราะห์แล้วก็เขียนให้เป็นบทความแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องยังมีเขียนอีกเยอะเลยนะครับโปรดติดตามได้ในเว็บไซต์ของ Live Platform ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ส่วนใน ONE Law Talk เนี่ย ผมนำมาทำเป็นบทวิเคราะห์ใน ONE Law Academy ไฮไลท์ของคุณมีหน้าที่อะไร ในธุรกิจครอบครัวเริ่มต้น เรื่องนี้ด้วย UFO ในธุรกิจครอบครัว UFO ไม่ใช่ Unidentified Flying Object นะครับ ไม่ใช่จานบินนะครับ แต่มารอดูนะครับว่า แล้ว UFO ในธุรกิจครอบครัวคืออะไรนะครับ ไฮไลท์ของบทความนี้คือความไว้ใจ ของคนกงสีกับความรู้ความชำนาญของคนนอกกงสีมืออาชีพนะ อะไรสำคัญกว่ากัน แล้วธุรกิจครอบครัวได้เตรียมคน ไว้ให้พร้อมกับการขยายกิจการสู่การเติบโต มากน้อยเพียงใด ตั้งเป็นคำถามตั้งเป็นประเด็นไว้นะครับ หากคนกงสีไม่พร้อม ควรนำมืออาชีพที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์มากกว่า เข้ามาทดแทน หรือนำเข้ามาผสมผสานกับเจ้าของกิจการหรือคนกงสีในตำแหน่งสำคัญได้หรือไม่ตำแหน่งงานสำคัญนะครับนะ บทความนี้เริ่มต้นแบบนี้ครับ คนกงสีในธุรกิจครอบครัวมักมี2บทบาท ควบคู่กันเสมอตามลำดับเวลา หากเป็น founder ผู้ก่อตั้งกิจการเองก็มี2บทบาทตั้งแต่แรกเริ่มเลย 1คือเป็นผู้ดำเนินงานเองทำงานเองนะครับ กับ2เป็นผู้ตัดสินใจเองนะครับ เช่นวางแผนงานเอง เดินตลาดหาลูกค้าเอง ผลิตเองขายเองทวงหนี้เอง เก็บเงินเองทำบัญชีเอง คุมเงินสดเอง รับสมัครลูกจ้างเอง ประเมินผลการทำงานของลูกจ้างเองเป็นต้นอันนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ หากเป็นการสืบทอดกิจการคือไม่ใช่ founder แล้วนะ หากเป็นการสืบทอดกิจการคือรับช่วงต่อจะมี2บทบาทใน ธุรกิจครอบครัวตามมา อันที่1คือเป็นสมาชิกครอบครัวก่อน อันนี้ตามสายเลือดนะ ต่อมาจึงมีบทบาทในการบริหารกิจการมีหน้าที่งานในกิจการ ปรากฏการณ์แบบนี้ต้องการการจัดโครงสร้างองค์กร organization chart นะที่เหมาะสมนะครับ ถ้าโครงสร้างองค์กรไม่เหมาะสมไม่ชัดเจน การเติบโตก็จะวุ่นวายละ ในอนาคต ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนตัดสินใจ one man show คนเดียวหรือตามอำเภอใจของเจ้าของเท่านั้น หรือของผู้นำครอบครัวในแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ เมื่อผ่านเวลาของกิจการครอบครัวกงสีนะครับที่เติบโตขึ้นธุรกิจครอบครัวมีความจำเป็นต้องเพิ่มตำแหน่งงาน ตำแหน่งงานที่สำคัญเพื่อรองรับบทบาทหน้าที่ใหม่ที่เกิดขึ้น เพราะว่าคนที่ตัดสินใจเนี่ยทำเองทุกอย่างไม่ได้แล้วครับในเวลาเดียวกันนะครับท่านจะ multi function multi skill เนี่ยแสดงว่า องค์กรนี้มีความเสี่ยงนะถ้าท่านไม่อยู่หรือท่านตายไปเนี่ยลำบากแล้วนะครับ ทำงานสำคัญสำคัญเองคนเดียวไม่ได้ต้องกระจาย ต้องมีการมอบหมายนะครับ นั่นหมายความว่าสมาชิกครอบครัว เขาก็ไม่ได้เพิ่มจำนวนเพียงพอกับการเติบโตของธุรกิจ โดยเฉพาะหากธุรกิจครอบครัวนั้นขยายออกไปนอก comfort zone มากๆจนคนกงสีหรือสมาชิกครอบครัวไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญหรือขาดประสบการณ์เพราะว่า มันเป็นกิจการใหม่ๆก็มักจะเกิดปัญหาตามมา เช่นขาดทุนต้องทิ้งธุรกิจใหม่นั้นหันกลับมาทำธุรกิจเดิม มาโฟกัสนะครับ เราก็เห็นตัวอย่างร้านอาหาร เป็นร้านอาหารสเต็กอยู่ดีๆ นะแล้วก็ขยายไปทำธุรกิจอื่นเลยที่ไม่ใช่ จุดแข็งของตัวเองไปทำอาหารแล้วก็ขาดทุนสุดท้ายก็กลับมาที่สเต็กนะครับซึ่งเป็นธุรกิจหลักของครอบครัว เวลาเราพูดถึงครอบครัวเนี่ย มักจะมีทั้งแบบที่เป็นครอบครัวเล็ก แต่ธุรกิจใหญ่ และคือสมาชิกครอบครัวน้อย กับอีกแบบหนึ่งคือ สมาชิกครอบครัวเยอะนะครอบครัวใหญ่แต่ธุรกิจเล็ก ธุรกิจเล็กก็ต้องขยายธุรกิจให้รองรับจำนวนสมาชิกครอบครัวที่เพิ่มขึ้นนะครับ ผมตั้งคำถามในบทความนี้ครับว่าปรากฏการณ์สำคัญแบบนี้เนี่ย เป็นเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ธุรกิจครอบครัวควรหาคนก่อน เพื่องานใหม่ หรือสร้างงานก่อนแล้วค่อยไปหาคนที่ใช่มารับผิดชอบงานนั้น ไก่กับไข่นะครับ ท่านจะหาคนก่อนหรือหางานก่อน อันนี้ตั้งเป็นคำถามในบทความนี้นะครับ การจัดโครงสร้างองค์กรในธุรกิจครอบครัวไม่ต่างจากการสร้างบ้าน ต้องเริ่มด้วยการออกแบบ ตามความต้องการใช้งานของคนในบ้านก่อน ไม่ใช่ไปเริ่มต้นด้วยต่อเติมบ้าน แล้วค่อยไปถามคนในบ้าน โดยไม่ได้ออกแบบตั้งแต่ต้น ไม่ได้วางแผนนะครับ ผลที่ตามมาบ้านที่ต่อเติมไม่จบเนี่ย อาจจะต่อเติมอาคารโดยผิดกฎหมายด้วยซ้ำสร้างผิดแบบและในที่สุดบ้านก็พังทลาย เพราะคุณไม่ได้ออกแบบนะครับ ในที่สุดนะ ผมตั้งคำถามต่อมาในบทความนี้นะครับ ว่าหากสมาชิกครอบครัวไม่ทำงานกับกงสี แต่ไปทำงานนอกบ้านทำงานที่อื่นนะฮะ ตำแหน่งงานสำคัญนั้นก็ไม่มีคนกงสีทำงาน แล้วสามารถทดแทนด้วยคนนอกได้หรือไม่มืออาชีพได้ไหม ผมตั้งคำถาม หลายครอบครัวใช้คนกงสีทำงานในธุรกิจแบบ หุ่นไม่ให้แต่ใจรัก คือคนไม่เหมาะกับงาน แต่ก็เป็นลูกเถ้าแก่เป็นลูกเจ้าของ ไม่เช่นนะเช่นยกตัวอย่างนะไม่มีความรู้เรื่องบัญชีการเงิน แต่ก็มอบหมายให้ควบคุมดูแลด้านบัญชีการเงิน รับผิดชอบงานได้จริงนะเพราะว่ามีความไว้ใจที่เป็นคนกงสีเป็นลูกเจ้าของนะ แต่เรื่องน่าเศร้าก็ตามมาก็คือว่าลูกเจ้าของเนี่ยที่ไปดูเรื่องบัญชีการเงินก็ไปไว้ใจคนผิด ก็ต้องพึ่งพานักบัญชีนักการเงินเพื่อไว้ใจคนผิดถูกลูกน้องหลอก ลูกน้องหลอกโกงเงินกิจการไปโดยคนกงสีก็ต้องรับผิดชอบกับผลของความไว้ใจเกินตัวนั่นคือ คนกงสีเนี่ย over trust over expectation อันนี้น่าสนใจนะครับมีปรากฏการณ์นี้ให้เห็นเยอะมากเลยนะครับ ของไทยนะครับ ลองไปดูธุรกิจครอบครัวต่างประเทศครับ ธุรกิจครอบครัวในต่างประเทศหลายครอบครัวใช้คนนอกซึ่งเป็นมืออาชีพนะ มาทำหน้าที่สำคัญสำคัญเช่น CEO CEO คือ Chief Executive Officer ครอบครัวไหนบ้างวอลมาร์ทในอเมริกา อันเนี้ยใช้ คนนอกมาเป็น CEO ตั้งแต่ปี 2014 นะครับวันนี้ก็ 10 ปีแล้วนะ ครอบครัว Ford รถยนต์ Ford นี่แหละครับในอเมริกา ตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2014 อันนี้ก็ใช้ คนนอกเป็น CEO ครอบครัวอีเกียนะอีคาโนนะสวีเดนนะครับ ใช้คนนอกมาเป็น CEO ตั้งแต่ปี 2017 นะครับ มาครอบครัวไฮไนเก้นคุณเคยไหมครับเบียร์นะแอลกอฮอล์นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นดัชนะดัชเบียร์นะครับ ตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2020 นะ CEO ร่วม 15-16 ปีนะ ใช้คนนอกมาเป็น CEO นะครับนอกจากนั้นเราก็ยังพบว่ามีอีกหลายครอบครัวนะหลุยส์วีตอง หลุยส์วีตองไม่ใช่ครอบครัววีตองนะครับเป็นของเบอร์นาร์ดอาโนไปละอดีต CEO นะครับซึ่งก็เทคโอเวอร์ไปนะครับ ทาทาที่อินเดียนะครับซัมซุงที่เกาหลี ล้วนนำมืออาชีพที่เป็นคนนอกกงสีเนี่ยมารับตำแหน่งเป็น CEO ในธุรกิจครอบครัว จุดที่น่าสนใจคือจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายนะ ดู KPI ดู performance ดูผลงาน แต่ถ้าเป็นคนกงสีเนี่ยเปลี่ยนก็เปลี่ยนยากแล้ว เพราะเป็นลูกเจ้าของหลานเจ้าของ เดี๋ยวพอจะเปลี่ยนก็มีปัญหากับอาเจกอาแปะอาอีอาม่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นอกจากตำแหน่ง CEO ก็มีตำแหน่ง CFO อีกตำแหน่งสำคัญนะครับ ดูเรื่องการเงินนะ Chief Financial Officer นะครับ ที่มักจะเป็นคนนอกกงสีที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากกว่าคนในครอบครัวนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งงานเฉพาะต้องรับผิดชอบ งานของกิจการตามมาตรฐานบัญชีแบบสากล อันนี้ในกรณีต่างประเทศนะและถ้าเป็น ของในไทยก็ในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นมาตรฐานบัญชีแบบ IFRS International Financial Reporting Standard มาเป็นของไทยก็เป็น TFRS Thai Financial Reporting Standard และตำแหน่ง CFO เนี่ยไม่ได้คุมเรื่องมาตรฐานบัญชีเท่านั้นคุมเรื่องการเงิน ดูงานหลากหลายเลยนะครับ ลองมาดูว่าในต่างประเทศเนี่ยธุรกิจครอบครัว รายใดบ้างใช้คนนอก ที่ไม่ใช่สมาชิกครอบครัวทำหน้าที่เป็น CFO เช่น LG เกาหลีนะครับ ฮุนไดก็เกาหลีเกาหลีใต้นะครับ Mars อันนี้สหรัฐอเมริกานะคากิลธุรกิจอาหารทั้งนั้นเลยนะครับ สหรัฐอเมริกา ข้อมูลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าธุรกิจครอบครัวในต่างประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับการนำคนนอกนะ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่แตกต่าง เข้ามาผสมผสาน กับประสบการณ์ของเจ้าของที่เป็นเจ้าของทุน ธุรกิจครอบครัวที่ปรับโครงสร้าง องค์กรนะ reorganization เนี่ยให้พร้อมกับการขยายงานเนี่ยมักจะวางตำแหน่งสำคัญสำคัญไว้ ที่เราได้ยินกันเสมอว่า C level นะ เช่น CEO CFO นะครับ COO Chief Operating Officer CIO Chief Investment Officer CTO Chief Technology Officer CPO เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นเยอะละ CPO Chief People Officer นะครับ CLO ของไทยก็มีบางบริษัท CLO นะ Chief Legal Officer CBD Chief Business Development Chief นี่คือระดับหัวหน้า ขึ้นมาเป็นแผงเลยเป็น C level ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความจำเป็น และแผนงานอนาคตของกิจการนั้นๆ โดยมีรายละเอียดงานที่ชัดเจนนะ job description มีความรับผิดชอบงานที่ชัดเจนนะครับ job responsibility ที่แตกต่างและชัดเจน ถ้าท่านย้อนกลับไปฟัง ONE Law Talk ก่อนหน้านี้เนี่ย เราพูดถึง คุณทำอะไร คุณมีหน้าที่อะไรนะครับ คุณมีหน้าที่อะไรนะ คุณเป็นใครนะครับ ในบทความนี้ ONE Law Talk จะวิเคราะห์ให้เห็นเลยว่าอย่างยกตัวอย่างในธุรกิจครอบครัวในต่างประเทศ ใช้มืออาชีพทั้งนั้นเลยกระจายไปในตำแหน่งงานที่เป็น C level ต่างๆ และ management team เช่น SC Johnson ในสหรัฐอเมริกา อันนี้ข้อมูลที่ผมเก็บรวบรวมวิจัยไว้นะครับ L'Oreal ปารีสฝรั่งเศสนะฮะ BMW รถยนต์เยอรมนีนะครับ หากเป็นไปได้ถ้าเราเทียบกับของต่างประเทศนะหากเป็นไปได้ตำแหน่งงานเหล่านี้ สอดคล้องกันกับคนกงสี ก็ย่อมนำสมาชิกครอบครัวนั้นไปรับผิดชอบงานนั้นได้ อยู่ที่ท่านสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ born to be นะท่านต้องสร้างขึ้นมานะครับในหน้าที่สำคัญสำคัญเหล่านั้นเพราะว่าความไว้ใจที่เป็นรากเหง้าที่ดีเนี่ยนะของคนกงสีเนี่ยถ้าสอดคล้องกับความรู้ความเชี่ยวชาญด้วยโอ้โหนี่คูณ2เลยนะครับ ที่สำคัญที่สุด ผมปิดท้ายนะในบทความนี้นะธุรกิจครอบครัวเตรียมคนกงสีไว้เตรียมพร้อมสำหรับตำแหน่งงานสำคัญเหล่านี้ หรือยัง หากยังไม่เตรียมพร้อมแล้วท่านต้องรับคนกงสีเข้ามาอยู่ใน ธุรกิจครอบครัวอยู่ในองค์กรอยู่ในบริษัทเนี่ย แล้วเขาจะทำอะไร CEO ก็ไม่ใช่ CFO ก็ไม่ได้ หรือเป็นได้ก็คือ UFO UnidentifiedFamilyOfficer ที่เหมือนไม่มีบทบาทในธุรกิจครอบครัวเลยอันนี้น่าสนใจนะครับ พบว่ามีมากเลยที่เป็น UFO ในธุรกิจครอบครัวนะครับ Identify ไม่ได้ว่าทำอะไรรับผิดชอบอะไรอยู่จุดใดในองค์กรคำถามคือ ถ้าขาด UFO คนนี้ไปในองค์กรธุรกิจครอบครัว ขาดได้ไหม ขาดได้สำหรับองค์กรแต่ขาดไม่ได้สำหรับธุรกิจครอบครัว ONE Law Talk ยังมีเรื่องธุรกิจครอบครัวที่เป็นบทความแล้วมาเชื่อมโยงเรื่องกฎหมายเรื่องภาษี เชื่อมโยงเรื่องกลยุทธ์นำกรณีศึกษาทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับพยายามนำต่างประเทศมาเปรียบเทียบให้เห็นเพราะว่ามีตัวอย่างให้เปรียบเทียบเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เป็นการนำข้อมูลที่ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจครอบครัวมาใช้เป็นตัวอ้างอิงและเปรียบเทียบนะครับ ONE Law Talk ยังมีตอนต่อไปนะครับแล้วก็จะเพิ่มความหลากหลายถ้าท่านสนใจท่านสามารถ subscribe ได้ใน ONE Law Academy นะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาสนใจในเกือบ 4,000 คนแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะแนะนำอะไร ผมยินดีรับฟังแนะนำได้ใน Line Official @ชินภัทรวันลอนะครับตามที่เผยแพร่ไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ